นี่เขากะมาถึงนะครับแต่เช้าๆนะครับเด้อสำหรับไฟนี่นะครับ มือแรกของเดือนนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ พฤศจิกายนนะครับเด้อ เอามาติดตั้งสามคันเลยนะครับให้ลูกค้าแถวนี่แหละครับผมคลองรังนะครับผม แถวคลองรัง นี่ศรีมหาโพธิ์นะครับ นี่ครับ ยี่สิบห้าผืนเนาะ ครับนอกนั้นมีแต่สามสิบผืนนะครับ ครับแต่เช้าเลยนะครับสามคัน เพราะว่ามันมาสามคันเราก็ต้องมาแต่เช้าในจักหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ไปพัฒนาวัฒนานครต่อเลยนะครับ ครับมีแต่หม่องเคยมาเลยพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ตัวนี้มาฮอดแต่เช้ามาสามติดตั้งสามคันเลยนะครับ นี่ครับโรงรถบ้านหลังบักใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ชีตะเวนกำลังขึ้นนะครับรอรอรถเพิ่นเอารถมานะครับ <coughs> ติดถนนดำเลยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับถนนสี่เลนเลยนะครับ ไปพุ่นละสาเชิงเทราไปท่าแก้วพุ่นละครับ ตรงนี้เขาอยู่ คลองลังนะครับศรีมหาโพธิ์นะครับเด้อ <coughs> อัดมาสามคันรวดเลยที่ตั้งนะครับเมื่อเช้าเรียบร้อยนะครับเด้อใส่เวลาไปนะครับสองชั่วโมงกว่าน้อยๆนะครับผมตัวนี้ครับ มีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับคือขันน็อตยากนะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้นะครับ เป็นฟอร์ดหกพันหกนะครับพี่น้องเป็นชุดกระบอกเดิมของตัวรถนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นฟอร์ดผมจะบ่รับแยกระบบนะครับอยู่นอกสถานที่นะครับ นอกจากผู้ใดเอารถมาให้ผมเท่านั้นนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเด้อ ตัวนี้ แล้วที่เอาไปยกนะครับลูกค้านะครับแถวนะครับคลองรังนะครับ ศรีมหาโพธิ์นะครับสองคันนะครับใกล้ๆกันเลยครับห่างกันโลกว่านะครับที่ไปอีกคันหนึ่งโลกว่านะครับตัวนี้ นะครับยกล้องเบิ้งนะครับเด้อ โอเคเลยหกโลเลยไหมเลยไหม เลยรถไหมนี่ โอ้โหนะครับอันนี้เป็นกระบอกสันนะครับเด้อนี่ขนาดกระบอกสันก็ยังยกสูงนะครับ เลยแน่นอนนะครับผมสวยงามนะครับ เป็นเหล็กล้างน้ำนะครับผมของเฮาสุดยอดมากนะครับ นะครับลูกค้าเพิ่นก็สั่งไว้เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ส่งวันที่หนึ่งของเดือนนี้นะครับ สามคันเลยนะครับผมแล้วก็เสร็จไปแล้วคันแรกนะครับผมพูดนะครับ ยกได้สูงมากนะครับผม เลยลงหกล้อเล่นปะ <laughs> เลยไหม เลยหกล้อเลยใช่ไหม เลยอยู่แล้วละเลยดึงดึงผ่าเขียวไปได้พร้อม สวยงามนะครับผม นะครับสวยงามนะครับเรื่องมานี่ นี่ครับถนนรถถนนสี่เลนนะครับแถวแถวสี่แยกศรีมหาโพธิ์นี่แหละครับพี่น้องรถคันนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับติดสายเรียบร้อยเบิดนะครับผม นะครับเดี๋ยวเขาไปพอกันอยู่พุ่นต่อนะครับอีกโลกลัวก็ถึงแล้วนะครับผมพอดีแลนด์มาไกลนะครับ เดี๋ยวไปพอกันอีกคันหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับฟอร์ดนะครับผม ตัวนี้นะครับล้อใหญ่มากนะครับ แล้วก็ที่ไปต่อนะครับผม อีกคันหนึ่งเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับมือนี้จัดฟอร์ดสองคันเลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วตอนนี้ครับกำลังใส่แบตนะครับเด้อ มืออื่นยกเลยป่ะมืออื่น
ยกเลยครับ
ยกเลยใช่ไหมเอาไปใช้งานเลยมันเนาะ
ไปเลย
อืมมันราคาเท่าไหร่ตัวนี้
อยู่นี่มันสองบาทสามสิบ
สองบาทสามสิบโอเคก็ยังดีอยู่ สองบาทก็ดีแล้วนะครับสองบาทสามสิบก็โอเคนะครับ นี่เป็น
มันรวมไง
ติดหลายคันนะพี่น้องมือเช้าก็ติดอยู่ล้อๆกันนี่แหละ ประมาณโลกว่านะครับ จากนี้ไป เขาเอิ้นยังกับแถวนี้เฮ้ย แถวนี้เขาเรียกอะไรนะ
แล้วบอกไผ่ครับพี่เอาพวก
อะไรนะไผ่ไผ่อะไรนะ
ละบอกไผ่
ละบ่อไผ่นะครับ ศรีมหาโพธิ์นะครับตัวนี้ ปราจีนบุรีนะครับมื้อนี้แล้วก็สิไปอีกสักแก้วนะครับต่อเลยนะครับ สวยงามนะครับ ติดสามคันนะครับไปกลับเอานะครับแต่ว่าคันที่สามอาจสินะครับมืดอาจสิบ่มืดหรือมืดนะครับ นี่ครับค่อยไปจะเบิ่งคันที่สามกันต่อเลยนะคันที่สามครับกะหกโมงกว่านะครับ กะคำคือเก่าอีกแล้วครับสามคัน นะครับเพราะว่ามันไปเจอฟอร์ดมันก็ยากในจักน้อยนะครับ นี่ก็มืดพอดีแห้งแต่ตืมหน้าไปในนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ใกล้สิเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะคันน็อตแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับเด้อ นี่เพิ่นเอาสีเขียวนะครับ สีเขียวสดใสนะครับ ตัดกับสีรถพอดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่นเรียกเอาสีเขียวนะครับเขาแลบลายสีส้มเอ้ยสีเหลืองมาให้อย่างงามนะครับตัวนี้มันสิเข้ากับสีสะท้อนแสงพอดีนะครับ ละมืดตึ๊บเลยนะครับคือเก่า เดี๋ยวติดเอาอันใดมันห่างๆเอาออกเลยเด้อตัว ติดสติกเกอร์ สะท้อนแสงตื้มอีกนะครับ นี่คือเก่านะครับแยกระบบให้ลูกค้านะครับ แยกระบบให้นะครับ บอกเป็นลูกชิ้นเราบอก นี่ครับโยก control ตัวนี้นะครับตัวนี้กับตัวดึง กระบอกฟอร์ดนะครับเด้อแต่งกระบอก ตัวนี้ก็แลบลายคำต่ำนะครับตัวนี้เขาค้ำขึ้นไม่สูงเติบแล้วนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับลูกค้าอยากเอาค้ำขึ้นสูงก็ได้นะครับต้องบอกเขานะครับเด้อถ้าถ้าเสียเอากระจังออกก็ได้หรือเบ้าออกก็ได้นะครับ นี่ครับกำลังที่เทส เพจตัวนี้นะครับเด้อเพจตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับนี่ เพราะว่าเขาสิบ่เชื่อมอยู่แล้วนะครับเห็นบ่เพจตัวนี้เขาที่ขันน็อตยึดนะครับแหงยังลงกิน <laughs> ระวังเด้อนั่นแหละ สวยงามนะครับ เป็นรุ่นไม้เป็นรุ่นหกหูนะพี่น้องเด้อตัวนี้ หกหูของเรานะครับ สวยงามนะครับ เติมให้ลูกค้านะครับ แบบถูกอกถูกใจไปเลยนะครับ ค่ำอีกแล้วนะครับ มื้อนั้นไปค่ำอยู่สีชมพูนะครับมื้อนี้มาค่ำอยู่อันอีหยังบุนี่ ตาพญาใจอีหยังบุ
บ้านเขาไปแท้อแท้อ
บ้านนั้นก็ บ้านนี้ยังบ้านนี่
บ้านเขาพรมสุวรรณ
บ้านเขาพรมสุวรรณ นี่ครับอำเภอหยัง
อำเภอวัฒนานคร
อำเภอวัฒนานะครับพี่น้องมื้อเช้านี่ไปอัน ศรีมหาโพธิ์นะครับ มื้อนี้พี่ละขี่มาอีกร้อยกว่าโลนะครับกว่ากว่าสิมาฮอดก็ สองชั่วโมง น้อยๆนะครับ เดี๋ยวติดสติกเกอร์เข้าไปแห่งแต่สิงามกว่าเก่าอีกเด้อครับเบิ่งเด้อ นะครับเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ให้นะครับ นี่นะครับสะท้อนแสงนะครับ สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับเด้อบ่แม่นของหมู่ถึกๆเด้อครับ ถ้าหมู่ของถึกๆนะครับติดเข้าเดียวมันก็ลอกนะครับอันนี้เป็นของ สาม เอ็ม นะครับ นี่ครับเบิ่ง สวยงามนะครับ นี่นะครับติดสะท้อนแสงให้เบิดนะครับเด้อ สะท้อนแสงพร้อมนะครับออปชั่นต่างๆให้หลายนะครับหัวจระบีก็ให้ใส่ให้นะครับ แปดจุดนะครับเด้อทุกจุดเลยนะครับเป็นหกหูรุ่นใหม่พร้อมนะครับตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดสีเขียวอย่างงามเลยนะครับ นี่ คันแรกบ่พี่น้องคูปตาหาสิบแรงนะครับ หาสิบแรงเด้อเนาะคันแรกนะครับที่เฮ็ดสีเขียวนะครับงามพร้อมนะครับตัวนี้ สี่สิบแรงก็เฮ็ดมาแล้วนะครับห้าสิบแรงคันแรกนะครับตัวนี้ นะครับก็สวยงามนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ว่าใกล้สิ งานใกล้สิเต็มเดือนนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ งานน้องใกล้สิใกล้ใกล้สิเต็มเต็มเดือนแล้วนะครับ ก็ฟ้าวๆจักหน้อยนะครับเด้อพี่น้อง งานมันยี่สิบกว่าคันนะสำหรับเดือนนี้แต่ว่า มื้อนี้วันที่หนึ่งนะครับเขาก็ติดไปสามคันแล้วนะครับ แต่วันก็เหลืออีก <laughs> หลายอยู่นะครับเด้อ โอ้ยพ่นสีนี่ดิแลบลายแล้วบ่ โอ้แลบลายว่ะเบิ่ง <laughs> ลูกชิ้นตาไก่ตาฟางเหรอ เอาเปรียบแบบนี้รถนี่
เอาไว้สั่งกันได้ล่ะ
<laughs> ยังเท่วะดิ แลบลาย อืม สวยงามนะครับแลบลายใส่เล็กฉากให้นะครับเด้อนี่ หลายๆคนถามว่าเฮ็ดอีหยังมาว่าซั่นว่าผมแต่งลายมาให้นะครับแลบลายนะครับ แต่งลายมาให้นะครับให้มันงามขึ้นกว่าเก่าอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะสีโอ้ยตาผู้เฒ่าเมีย
อันนี้มันของใหม่ผมจะใช้ของเก่า
บ่มีไฟเนาะ
อืมคนบ่มีไฟเพียงสั่นล่ะ
ของมีไฟเลย
เอาของใหม่ก็ได้ลุงชิน ของเก่าอยู่ปุ่นมีบ่ มีบ่ ทักเก็บเหล็กขึ้นรถเร็วนั่นเหล็กเศษเหล็กเร็ว เพราะได้ไปขายปีใหม่นะเฮา เพื่อได้เลี้ยงลูกน้องได้ไหม
โอ้ยมือละสามพันสี่พันมือละแสน
นี่แหละพี่น้อง แล้วก็ พุละมื้ออนไปพ้อกันอยู่วังน้ำเขียวต่อนะครับหาสิบแรงเงิน เดินสายข้าก็เสียงอีสานว่ะ แต่นกน้อยก็เล่นมือละงานหนึ่งเนาะเฮาเล่นมือละสามงานพุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้องงานมันก็นี่แหละ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ลูกค้าเฮาเพิ่นรอเฮา นะครับพี่น้องเด้อครับก็สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ